สมัยโบราณยุคต้นกรุงศรีอยุธยาเกิดโรคระบาดชาวบ้านเขาเรียกโรคห่าโควิด สิบเก้า คราวนี้ถ้าเรียกเทียบเคียงว่าเป็นโรคห่าก็คงไม่ผิดกติกาสถานการณ์ที่เรากำลังเจอมีสองโรคพร้อมๆกันนะครับคือโรคห่ากับโรคหิว โรคห่าหรือว่าโควิด สิบเก้า ขณะนี้ถ้าดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามสี่ วันก่อนหน้านี้ลดลงทุกทีจนอยู่ในระดับที่คาดหวังได้ว่าหากลดลงในอัตราส่วนใกล้เคียงกันน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ในเวลาไม่ช้านักแต่สวนทางกันกับจำนวนผู้ติดเชื้อก็คืออีกโรคหนึ่งครับโรคหิวซึ่งเวลานี้มีจำนวนคนที่ประสบสถานการณ์ยากลำบากในการดำรงชีวิตเพิ่มขึ้นตลอดเวลาแต่ว่าโรคหิวหรือโรคขาดทรัพยากรในการดำรงชีพเป็นโรคติดต่อเหมือนกันแต่ไม่ได้ติดต่อจากคนสู่คนมันติดต่อกันมาแล้วหลายวันคนไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้ไม่มีอาหารนี่คือสถานการณ์ที่รัฐบาลต้องเร่งมือในการแก้ไข มาตรการแจกเงินรายละ ห้าพัน บาทต้องทำให้ทั่วถึงโดยเร็วที่สุดไม่ใช่แจกหยุดแจกหยุดอย่างที่เป็นอยู่นี้วันธรรมดาแจกเสาร์อาทิตย์หยุดจันทร์ค่อยแจกอีกทีผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องทำแบบนี้ถ้าจะอ้างว่าเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดก็วันที่ สิบสาม เมษายนเป็นวันสงกรานต์คือวันหยุดอยู่แล้วแต่รัฐบาลก็สั่งการให้เป็นวันราชการทำงานปกติได้จะเว้นเสาร์อาทิตย์ไว้ทำไมล่ะครับก็สั่งให้เป็นวันทำงานแล้วก็ให้งบประมาณที่จัดไว้รายละ ห้าพัน บาททำงานได้ตลอดเวลาโรคห่าก็ไม่มีวันหยุดโรคหิวยิ่งไม่มีวันหยุดแต่มาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลไม่รู้จะมีวันหยุดไว้ทำไมส่วนกรอบระยะเวลาที่จะแจกเงิน ห้าพัน บาทต่อเนื่องกันไป หก เดือนนั้นเรื่องนี้ตั้งแต่ประกาศมาผู้คนก็ตกใจเพราะเท่ากับรัฐบาลประเมินว่าเราจะต้องอยู่กันในสภาพนี้อีกอย่างน้อย หก เดือนจากนี้ไปแม้ภายหลังจะพยายามอธิบายว่าจ่ายจริงแค่ สาม เดือนเท่านั้นเรื่อง หก เดือนก็ต้องรออีกทีแต่อยากจะชี้ให้เห็นนะครับว่าประชาชนเขารอไม่ได้ถ้าจะจ่าย ห้าพัน บาทติดต่อกัน สาม เดือนก็ควรจะขยายฐานประชาชนผู้ได้รับจาก เก้า ล้านคนเป็น สิบแปด ล้านคนหรือมากกว่านั้นได้หรือไม่มีคนไปลงทะเบียน ยี่สิบหก ล้านคนแต่รัฐบาลบอกว่าจะคัดเหลือแค่ เก้า ล้านที่เหลือส่วนใหญ่เป็นพวกขาดคุณสมบัติต้องเข้าใจนะครับว่าแต่ละคนที่ยื่นเข้าไปอย่างน้อยมีคุณสมบัติพื้นฐานเดียวกันคือคนที่กำลังจะไม่มีกินดังนั้นส่วนที่เหลือถ้าอ้างว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ก็ทอดทิ้งไม่ได้ต้องเอามาพิจารณาโดยเร็วว่าจะช่วยเหลือดูแลกันยังไงกระทรวงการคลังมีหน้าที่เร่งตรวจสอบคุณสมบัติจัดเงิน ห้าพัน เข้าบัญชีประชาชนให้เร็วที่สุดทำตรงนี้ให้สำเร็จเถอะครับไม่ต้องไปเน้นเรื่องจะจับจะดำเนินคดีไปนั่งขู่ชาวบ้านที่เข้ามาลงทะเบียนอยู่รายวันทำไปทำมากระทรวงการคลังจะเล่นบทหลักในการจับกุมปราบปรามซะอย่างนั้นให้คนอื่นเขาทำเถอะครับไม่ใช่เรื่อง ส่วนกลไกการทำงานของรัฐน่าจะเพิ่มบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มากกว่านี้ทั้งในแง่ของงบประมาณและการบริหารจัดการในพื้นที่งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรจะถูกจัดสรรเพื่อใช้ดูแลแก้ปัญหากันเองได้โดยลดข้อกังวลเรื่องระเบียบการตรวจสอบทั้งหลายตำบลไหนหมู่บ้านใดเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงต้องล็อกดาวน์ให้ท้องถิ่นนั่นแหละครับเขาดูแลกันเองถ้ารัฐบาลยังไม่สามารถเอาเงินไปใส่กระเป๋าประชาชนได้ก็ต้องบริหารจัดการให้เอาอาหารไปถึงบ้านประชาชนให้ได้ท้องถิ่นเขารู้ครับว่าบ้านไหนอยู่กันกี่ชีวิตหลังคาเรือนไหนมีสมาชิกกี่คนแล้วในทุกหมู่บ้านทั่วประเทศส่วนใหญ่ก็จะมีคนเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอยู่ในนั้นล็อกดาวน์คนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าแต่ใช้วัตถุดิบเป็นข้าวปลาอาหารดูแลกันในนั้นจัดการแบบเดลิเวอรี่ซึ่งกลไกของท้องถิ่นเขาทำได้ถึงที่ชาวบ้านคนเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่มีรายได้คนในหมู่บ้านมีอาหารกินองค์กรปกครองท้องถิ่นและฝ่ายปกครองทำงานด้วยกันเป็นกลไกตรวจสอบถ่วงดุลกันและกันวิกฤตใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้สำเร็จเพราะอำนาจทั้งหมดอยู่ในมือรัฐบาลนะครับแต่ในทางกลับกันรัฐบาลนั่นแหละต้องกระจายอำนาจไปให้ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดกับปัญหาในแต่ละพื้นที่เขาบริหารจัดการตัวเองได้ อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าหน่วยงานทั้งหลายทำงานกันอย่างเต็มที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือกันเต็มกำลังแต่ข้อแนะนำบางประการขอเถอะครับเพราะที่ท่านพูดมาประชาชนเขาทำไม่ได้ผมได้ยินพูดต่อเนื่องกันหลายวันว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติโอเคครับนี่ก็อยู่บ้านนะฮะไม่ได้ไปไหนแต่ประเภทที่บอกว่าอยู่บ้านแล้วต้องรักษาระยะห่างอย่าใกล้ชิดกันทำอะไรก็ต้องเว้นพื้นที่เพื่อป้องกันการติดโรคถามจริงๆแต่ครับว่าในประเทศไทยจะมีบ้านสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่คนอยู่กันในบ้านแล้วสามารถรักษาระยะห่างสองเมตรกันได้ตลอดเวลาแนะนำหรือขอความร่วมมือในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็ไร้ประโยชน์คิดจากโลกของความเป็นจริงดีกว่าให้คนอยู่กับบ้านไม่มีกิจกรรมสังคมภายนอกที่ไหนนี่ดีที่สุดแล้วครับส่วนชีวิตในบ้านต้องให้เขาใกล้ชิดกันแล้วผนึกกำลังสู้ภัยโควิดด้วยกันให้เขาทำความเข้าใจกันเลยครับว่าใครไปทำกิจกรรมสุ่มเสี่ยงข้างนอกกลับเข้ามาเท่ากับพาเชื้อโรคเข้าบ้านมาตรการต่างๆของรัฐบาลคนในบ้านนั่นแหละครับช่วยกันเตือนช่วยกันดูสงกรานต์นี้ห้ามจัดกิจกรรมห้ามออกไปสังสรรค์เฮฮาดื่มเหล้าดื่มยากันที่ไหนใครจะดูแลกันได้ล่ะครับถ้าไม่ใช่คนในบ้านพ่อบ้านจะออกไปเฮฮาปาร์ตี้แม่บ้านกับลูกๆก็ต้องห้ามปรามกันไว้ลูกจะออกไปขับมอเตอร์ไซค์แว้นพ่อแม่ก็ต้องห้ามต้องดูแลกันได้ใช้ความใกล้ชิดของคนในครอบครัวนี่แหละครับเป็นรั้วป้องกันพฤติการสุ่มเสี่ยงที่จะออกไปข้างนอกในประเทศไทยมีบ้านจำนวนมากที่คนในบ้านเขานอนเรียงกันอยู่แล้วจะหาพื้นที่สองเมตรตรงไหนปลุกใจให้เขาสู้ด้วยกันดีกว่าให้ดูแลกันและกันในครอบครัวห้ามใครออกไปทำผิดกติกาอย่างนี้จะได้ผลกว่าไหม พอจำนวนผู้ติดเชื้อค่อยๆทยอยลดลงผมคิดว่าหลังเทศกาลสงกรานต์รัฐบาลต้องเตรียมเกมรุกเอาไว้เพื่อจะทำให้พื้นที่ในส่วนที่ยังปลอดโรคหรือพื้นที่ที่ว่างเว้นจากการตรวจพบคนติดเชื้อมาแล้วเป็นเวลานานๆไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือนเขาได้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจบางส่วนเดินหน้าได้จนถึงวันนี้ยังคงมีเก้าจังหวัดในประเทศไทยที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับรัฐบาลน่าจะคิดโมเดลว่ามีกิจกรรมทางเศรษฐกิจส่วนไหนที่เปิดให้ทำกันก่อนที่สามารถให้มีการจ้างงานที่สามารถจะให้ในพื้นที่ในจังหวัดเขาทำมาหากินกันตามปกติได้แน่นอนครับผับบาร์คอนเสิร์ตกิจกรรมที่ยังต้องมีการรวมตัวยังเปิดไม่ได้แต่ว่ากิจการส่วนอื่นๆรัฐบาลต้องพิจารณาแล้วทำให้พื้นที่เก้าจังหวัดที่ยังปลอดเชื้อเป็นโมเดลนำร่องส่วนจังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อเกินกว่าครึ่งเดือนไปแล้วค่อยๆทยอยตามมามาตรการคัดกรองมาตรการป้องกันโรคยังคงต้องรัดกุมแต่กระบวนการทางเศรษฐกิจน่าจะค่อยๆผ่อนคลายผมไม่ได้เสนอให้ประมาทนะครับอย่างไรก็ตามการป้องกันโรคไม่ให้แพร่เชื้อไม่ให้ลุกลามเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งแต่ประเด็นที่พูดไปรัฐบาลน่าจะคิดเผื่อไว้ก่อนได้ส่วนกลไกรัฐในระดับประเทศกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศทูตพาณิชย์ทั้งหลายที่กระจายอยู่ทั่วโลกต้องขยับตัวแล้วครับหาข้อมูลหาคู่เจรจาอ่านสถานการณ์ให้ออกว่าพื้นที่ใดประเทศไหนที่กำลังเกิดปัญหาและเป็นโอกาสของสินค้าไทยในการเข้าไปทำรายได้เราแสดงตัวตลอดมาว่าเราเป็นครัวของโลกเราเป็นคลังอาหารของโลกคราวนี้แหละครับจะพิสูจน์ว่าเราเป็นจริงได้หรือไม่ในท่ามกลางวิกฤตย่อมมีโอกาสอยู่เสมอสำคัญอยู่ที่ว่าใครจะสามารถแทรกตัวเข้าไปในวิกฤตนั้นเพื่อสร้างโอกาสได้ไหมทูตพาณิชย์และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องต้องรวบรวมข้อมูลรายงานกลับมายังรัฐบาลกำหนดยุทธศาสตร์สร้างโอกาสให้กับประเทศไทยเราสู้กันมาจนถึงวันนี้เราก็ต้องสู้กันต่อไปเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ
พี่ฮะช่วงนี้คนก็ยังหาหน้ากากกันไม่ค่อยได้นะพี่
ก็นี่แหละทั้งชาวบ้านทั้งหมอทั้งพยาบาลหาซื้อหน้ากากยังเป็นปัญหาใหญ่
แต่รัฐมนตรีพาณิชย์เขาก็เคยไปตรวจสต็อกว่ามีตั้งสองร้อยล้านชิ้นพี่มันยังไงก็ไม่ขาด
จะไม่ขาดได้ยังไงเดี๋ยวนี้ชาวบ้านยังต้องหาหน้ากากมาคลุมหน้าส่วนรัฐมนตรีคงต้องหาปี๊บคลุมหัวอยู่มั้ง
เฮ้ยแต่เขาก็ไปตามจับแหม่มโพธิ์ดำอยู่นะพี่
ก็นั่นแหละคือแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยเป็นคนไปตีปี๊บ